การถอนขนการโกนขนจะหมดไป มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและเจ็บตัว เมื่อเรามาเจอกับมูสกำจัดขน 150 มิลลิลิตร มูสกำจัดขน สเปรย์กำจัดขน ขนขา ขนจักแร้ ขนของน้องสาวของคุณกำจัดขน มูสโฟมกำจัดขน ลดราคาแล้ววันนี้ 58% จาก 119 บาท ลดเหลือ 50 บาทเท่านั้น กดซื้อได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ Lazada ใต้คลิปนี้เลย ถึงกับร่ำไห้ไทเกอร์ วู้ดส์ สวมกอดคุณแม่กุลธิดา หลังได้เข้าสู่หอเกียรติยศ พญาเสือไทเกอร์ วู้ดส์อดีตนักกอล์ฟหมายเลข 1 ของโลก ได้รับการบรรจุชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศกอล์ฟโลก หลังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ พีจีเอ ทัวร์รวมทั้งหมด 82 รายการ แถมเป็นรายการระดับเมเจอร์มากถึง 15 ครั้ง โดยในงานโปรกอล์ฟวัย 46 ปี ได้กล่าวว่า ถ้าคุณไม่ออกไปและทำงานอย่างหนัก คุณจะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการ ผมไม่ได้มาถึงจุดนี้เพียงลำพัง ผมมีพ่อแม่และเพื่อนฝูงที่ยอดเยี่ยม พวกเขาสนับสนุนผมในช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุด และร่วมยินดีในช่วงเวลาที่สูงสุด นี่จึงถือเป็นรางวัลของทีม พร้อมกันนี้ในงานประกาศเกียรติยศแซมวูด ลูกสาวของเจ้าตัวที่ได้รับเชิญให้เป็นผู้ประกาศชื่อพ่อเข้าสู่หอเกียรติยศ พร้อมกล่าวถึงพ่อของเธอว่า เขาเป็นนักสู้ท้าทายความเสมอภาคทุกครั้ง การเป็นนักกอล์ฟผิวสีและมีเชื้อสายเอเชียคนแรกที่ชนะรายการใหญ่ คว้าแชมป์เดอะมาสเตอร์สมัยที่ 5 หลังการผ่าตัดกลับมาเดินได้ ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนหลังประสบอุบัติเหตุ ฉันแต่งตั้งให้เขาเป็นคุณพ่อในหอเกียรติยศมานานแล้ว แต่วันนี้ฉันภูมิใจมาก ที่เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศกอล์ฟโลก งานนี้ทำเอาไทเกอร์ วูดส์ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ร้องไห้ออกมาบนเวทีท่ามกลางแขกรับเชิญที่มาร่วมงานอย่างมากมาย และแน่นอนงานนี้ขาดไม่ได้เด็ดขาดก็คือคุณแม่กุลธิดา วูด วงเล็บพันสวัสดิ์ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดี พร้อมทั้งสวมกอดลูกชายที่สามารถก้าวขึ้นเป็นตำนานในวงการกอล์ฟได้สำเร็จ ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สร้างความประทับใจ เพราะอย่างที่รู้กันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ในช่วงชีวิตที่ยากลำบาก จากปัญหาส่วนตัวมากมายโปรกอล์ฟวัย 46 ปี มีคุณแม่เป็นกำลังใจข้างกายตลอดมา สำหรับไทเกอร์ วูดส์ถือเป็นนักกอล์ฟที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก โดยผงาดคว้าแชมป์เดอะมาสเตอร์ 5 สมัย ทำได้ในปี 1997 2001 2002 2005 และ 2019 นอกจากนี้ยังสามารถคว้าแชมป์กอล์ฟ พีจีเอ ทัวร์รวมทั้งหมด 82 รายการ